ในเกม FM26 หรือ Core FM ภาคเก่าๆเนี่ย การหา Wonderkid หรือการปั้นเด็กเนี่ย เป็นของคู่กันมาอย่างยาวนานเลยใช่ไหมล่ะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ 5 วิธีสูตรเด็ดเคล็ดไม่ลับสำหรับเทคนิคการปั้น Wonderkid ให้กลายเป็น World Class ใน FM26 กันครับ เคล็ดลับที่ 1 เวลาลงเล่นและสโมสรที่ยืมตัวไป เคล็ดลับแรกและสำคัญที่สุดคือเวลาลงเล่น ไม่มีอะไรจะช่วยพัฒนาผู้เล่นได้ดีเท่าการลงสนามจริงนั่นเอง แนะนำเลยว่าคุณต้องส่งดาวรุ่งอายุ 18 19 20 หรือแม้แต่ 21 ปีออกไปยืมตัว ถึงแม้ว่าสโมสรของคุณจะมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ดีที่สุด หรือมีเหล่าเด็กๆ ที่เก่งที่สุดในโลกมากมาย ก็ไม่สู้การส่งพวกเขาไปลงเล่นจริง ๆ ในระดับที่สูงกว่าบอลเยาวชน แต่อย่างไรก็ดี นี่คือจุดที่คนส่วนใหญ่มองข้าม คุณต้องตรวจสอบสิ่งอำนวยความสะดวก ในการฝึกซ้อมของสโมสรที่ยืมตัวด้วย ถ้าสโมสรนั้นมี Training Facility อยู่ในระดับ Great หรือ State of the Art และในสัญญารับปากว่าจะให้ลงเล่นเป็นตัวจริง หรือดีกว่านั้น นี่คือการตัดสินใจที่ง่ายที่สุดเลย เวลาลงเล่นบวกสนามซ้อมที่ดีที่สุด เท่ากับการพัฒนาที่พุ่งกระฉูดครับ เคล็ดลับที่ 2 การฝึกซ้อมตาม role ให้ถูกต้อง Role Training สมมุติว่าถ้าคุณมีดาวรุ่งที่อยากปั้น และคุณต้องการให้เขาเล่นเป็น Advanced Playmaker คุณก็ต้องเข้าไปกำหนดในหน้า Training หรือการฝึกซ้อม แล้วเลือกบทบาท Advanced Playmaker ให้กับเขา การทำแบบนี้จะทำให้ค่าพลังที่จำเป็นต่อตำแหน่ง และบทบาทนั้นๆ ถูกเน้นและพัฒนาได้ดีขึ้น เช่น ถ้าเป็น Playmaker ก็จะทำให้ค่าพลังอย่าง Passing Vision Agility พัฒนาได้ดีกว่าเดิมอ้อแล้วอย่าลืมทำแบบนี้กับผู้เล่นทุกคนในทีมชุดใหญ่และทีม U21 ด้วยล่ะ เพราะเราคือคนกำหนดอนาคตของเด็กๆเหล่านั้น เคล็ดลับที่ 3 วิธีการหาเพชรเม็ดงาม นี่คือเคล็ดลับสุดพิเศษที่ผมอยากแนะนำให้คุณได้รู้เลย มันคือวิธีการหา Wonderkid ด้วยฟิลเตอร์ค้นหาภายในเกม ขั้นตอนก็ง่ายๆครับ ดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 ไปที่หน้าฐานข้อมูลผู้เล่น หรือ Player Database ให้ตั้งค่าอายุให้แคบลงไว้ที่ 17-20 ปี ขั้นตอนที่ 2 เลือก Attribute หรือคุณสมบัติทั้งหมดของผู้เล่นในตำแหน่งที่คุณต้องการ ขั้นตอนที่ 3 ไปที่ Condition ตั้งค่าคุณสมบัติให้มีค่า 13 ขึ้นไปอ้อและที่สำคัญที่สุดคือ ตรง Match ให้เลือกเป็น Half หรือ 18 ใน 36 ของคุณสมบัติ แล้วลองกด Apply ดู คุณจะได้รายชื่อผู้เล่นที่มีคุณสมบัติที่ต้องการสูงถึง 13 บวก หรืออย่างน้อยครึ่งหนึ่งของทั้งหมด นี่คือวิธีที่ดีที่สุดในการขุดหาเพชรเม็ดงามราคาถูกที่ไม่ใช่ Wonderkid ที่ทุกคนรู้จักนั่นเอง เคล็ดลับที่ 4 สิ่งอำนวยความสะดวกของสโมสร เมื่อคุณได้ดาวรุ่งที่ต้องการมาแล้ว สิ่งอำนวยความสะดวกของสโมสรก็สำคัญไม่แพ้กันนะ เพราะถ้ามีเด็กเทพในทีม แต่สิ่งอำนวยความสะดวกไม่มีก็ไร้ค่า ให้คุณตรวจสอบให้แน่ใจว่า Youth Facility และ Training Facility ของคุณอยู่ในระดับที่ดีหรือเปล่า แล้วอย่าลืมเข้าไปที่หน้าเมนูบอร์ดบริหาร แล้วขอให้พวกเขาอัปเกรดสิ่งอำนวยความสะดวกเหล่านี้อยู่เสมอ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ค่อยอนุมัตินะ <laughs> และเคล็ดลับสุดท้าย คือการให้คำปรึกษาและบุคลิกภาพ Mentoring และ Personality เคล็ดลับสุดท้ายคือการให้คำปรึกษาหรือ Mentoring คุณสามารถตั้งกลุ่มไลน์ให้ผู้เล่นที่มีประสบการณ์สูง ให้ถ่ายทอด Hidden Attributes หรือคุณสมบัติซ่อนเร้น และรวมไปถึง Personality Trait หรือบุคลิกภาพให้กับดาวรุ่งได้นะ ซึ่งการตั้งกลุ่ม Mentoring ใช้เวลาเพียงแค่ไม่กี่คลิกในเกม แต่มีผลมหาศาลต่อบุคลิกภาพที่ดีของดาวรุ่งเลยครับ และนี่คือบุคลิกภาพที่รุ่นพี่ควรมีก่อนตั้งกลุ่มไลน์กับรุ่นน้องคือ Model Citizen Model Professional และ Professional โดยทั้งหมดนี้คือบุคลิกภาพชั้นนำที่หมายถึงความเป็นมืออาชีพสูง มีโอกาสเติบโต และมีความสม่ำเสมอมากที่สุด หรือรวมไปถึงบุคลิกภาพเชิงบวกอื่นๆ อย่างเช่น Perfectionist และ Resolute ก็เป็นตัวบ่งชี้ว่าผู้เล่น จะมีความมุ่งมั่นหรือค่าพลัง determination และความทะเยอทะยาน ambition สูง ในการฝึกซ้อมและพัฒนาตนเองได้ ซึ่งก่อนเซ็นสัญญาให้เช็คบุคลิกภาพของดาวรุ่งไว้ด้วยนะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือ 5 เคล็ดลับที่ควรทำงานร่วมกันแบบเป็นระบบ ย้ำอีกครั้งนะครับว่าเมื่อคุณหาดาวรุ่งด้วยฟิลเตอร์ ให้มองหาบุคลิกภาพที่ดี เมื่อเซ็นมาแล้ว ถ้าปล่อยยืมตัวต้องเลือกสโมสรที่มี Training Facility ที่ดีด้วย และไม่ว่าจะเก็บไว้หรือปล่อยยืมตัว อย่าลืมอัปเกรดสิ่งอำนวยความสะดวกของสโมสรให้ดีที่สุดเสมอ เพียงแค่นี้คุณก็จะได้นักเตะ World Class มาใช้งานแล้วครับ สวัสดีครับ
See you in the next match. See you in the next match. See you in the next match. แสงไฟดับแต่เกมยังไม่จบเล่น FM ทุกคลิปคือบทใหม่